ลูกยังไม่ลงลงมาได้ไงฮะ
หึงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ หนีลูกมา เอา
อุ้ยกี่ตัวแล้วพ่อ
หกยังเก่า หกยังไม่ออกกระเทาะอีกหลายใบ มีสิบห้าใบ มีต้องเก้าใบ
อืม
หกเท่าเก่า
มันไม่จิกเหรอลูบมันได้ไหม
ไม่จิก ไม่จิกครับ แต่ยังไม่แข็งอย่างนี้ก็ต้องปล่อยให้มันแข็งต้องเอาสุ่มขังก่อน มันตัวไม่แข็ง
แบตหมดแล้ว
ต้องฟัก มีเก้าใบสิบห้าใบกูเอาไปใส่นู่นห้าใบมันหลายคนอยู่
ตัวเล็กน่ารักเธอจับมาเล่นดิ
ไก่ไข่นกกระทา
เร็ว
ไหนจับจับลูกไก่มันได้ไหมพ่อ
ฮะ
แม่มันจะจิกไหม
ไม่จริง
ไม่จิก
ไม่จริงก็
ไม่เอา
ดูแบตจะหมด
ไม่กล้า
เอาอีกตัวไปเลยนอนโอ้โหนอนตาย
นี่เหรอลูกไก่ เฮ้ยตัวเท่านี้เหมือนลูกหนูเลย
ไหม
โอ้เหลือเหลือกี่ใบเก้าดี
จุ๊บมันดิโอ้ยแม่มันหวง
อืม
หากระโดดฟักเลยยังฟักไม่หมด
ไป
นั่นสองเท่าเก่ายังไม่ออกพอเช้าดูเอาสี่มาดูตอนฝั่งเนี้ยเอาตอนหกอ่ะ
ไม่กลัวแล้ว
นี่ครับนี่ย่าเยอะพอกินนี่ค่ะ แล้วพวกมึงมาด้วยแล้วมันก็ตกพวกมึง เรียบเลยย่า
ตัวผู้ใหม่ดูมันเข้มดีว่ะ
เออมันมีขนมีอะไรแล้วอะ ตัวนั้นมันไม่ค่อยมีขนมันเชื่องด้วยนะเธอลองจับมันดิ
แล้วมันไม่กลัวคนเลยด้วยเนาะ
เขาเลี้ยงมันอ่ะ เขาให้น้ำอยู่
เออผมว่าเขาเขาทำขนมากาดน้ำมาอย่างแน่นเลยเนี่ย
เนี่ยเขากาดน้ำมันป้อม ไม่เล็กมันมันไม่ได้ผอมหรอกมันต้องดูตัวมัน
ไปเอาข้าวไหม วันแบตจะหมด แมว อ้าว หายเลยกลัวหายไปแล้วไปไหนแล้ว ร้องแมวหายไปเลย ให้เราอยู่คนเดียว อืม เนี่ย ไก่ที่นี่กินลำไยนะจ๊ะ
ติดผมว่าติดพ่อ
มาเดี๋ยวแกะให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ หลอดไฟ
เอาเมา เอาไปแล้ว
เรือพริบแล้ว
ไปไหน อะไร
ตลอดต่อไปอีก ปลูกแจกงาละแจกของหนู ไปปลูกทุ่งนาเขามันต้องยอมไป ไม่ติดต้นมะขามเทศแล้วยี่สิบต้นหรือสามหลังฟาร์มต้องห้าต้นหรือสี่ห้าต้นสี่ต้น หกต้น ขึ้นจะฟื้นที่ โอ้ตายจนตายหลายแล้วเหี่ยวหมดเลยปลูกโอ้ มันไม่เหี่ยวแล้วมันเหี่ยวตั้งแต่ตอนเราไปปลูก มันฟื้นตัวยาก เราจะปลูกนี่ไม่เหี่ยวมันก็สดชื่น มีที่แม่ต้อง
ไหนล่ะ แม่ไหนก็เป่งอ่ะ